เป็นลูกดกจังเลย เอ ไม่รู้เป็นอย่างไร สิบแปดหรือสิบหกยายนงก็บ่ได้ไปจ้าเทีย โลนไข่จุลาลูกใหญ่เบิดแล้วโอ้ยดกแฮว่า บ่มีเสลียบ่ เป็นคักเก่ง โอ้ก็แฟนอยู่เหมือนเดิมจ้ะ ลูกดกเก่งคักเก่ง หันได้ลงเฮ็ดหรอกว่า จุลาลูกใหญ่เบิดแล้วโอ้ยดกแฮว่า บ่มีเสลียบ่ เป็นคักเก่ง โอ้โหหนักไปห้าจุลหักงานนี้ ลกเหมือนเดิมจ้า เป็นน้อยเบิดสุดต้นเป็นคัก ไม่รู้เป็นอย่างไร สิบแปดหรือสิบหกยายนงก็บ่ได้ไปจ้าเทีย ยายนงว่าสิมาหอจากมือว่า ก็ยังไม่ได้มาเมื่ออื่นเช้าก่อน เข้ามาหอไว้ คงพลาสติกมาห่อ ยานไม่ได้กินนำแมงวันทองเพราะเป็นลูกดกเก่งคักเก่ง ถุงพลาสติกมาห่อ ยานไม่ได้กินนำแมงวันทองเพราะเป็น ก็เก็บปักหนาวโอ้โดนกล่องเอเซ เอินเซาเขาสิตั้งหลักใหม่ จะตั้งหลักมาห่อ โซนสวนป่าจ้าไปชมกันได้ วันนี้เข้าสวนป่า หนุ่งลายใหญ่หนองก็บอกเขาสวนจ้าแค่จนเท่า ก็เก็บปักหนาวโอ้โดนกล่องเอเซ ลูกดกถึงขัดถึง ไม่รู้เป็นอย่างไร สิบแปดหรือสิบหกยายนงก็บ่ได้ไปจ้าเทีย เก็บมะนาวมากินจ้าบ่ได้ไปหลายวันหลายเดือนแล้วบ่ได้ไปโซนทางนั้น โอ้โหหนักไปให้จระหัดงานนี้ ครับเป็นแน่พี่น้องเป็นหน่วยดีเลยให้ ตอนนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นสันใด เอินเศร้าเขาสิตั้งหลักใหม่ จะตั้งหลักมาห่อ ไม่รู้เป็นอย่างไร สิบแปดหรือสิบหกยายนงก็บ่ได้ไปจ้าเทีย บ่ทันได้ลงเฮ็ดหรอกว่า เขาเก็บปักหนาวโอ้โดนกล่องเอเซ โอ้ยว่าสิมาหอ น้อยหนาก็ไม่ได้มาสักทีแต่พักเสียบนั่งเป็นหน่วย น้อยหนาหนัง ไปหนห้องทานดีกว่าพี่น้อง ไปหนทางดีกว่า ลูกดกถึงครับพี่น้อง ลูกดกถึงครับพี่น้อง ยุงลายใหญ่หนองก็บอกเขาซ่อนจ้าแค่จนเฮา ยุงลายใหญ่หนองก็บอกเขาซ่อนจ้าแค่จนเฮา เก็บลูกมะนาวไปกิน ยุงลายใหญ่หนองก็บอกเขาซ่อนจ้าแค่จนเฮาปุ้ยบ่ได้กิน เสียผันบ่เป็นดีพี่น้องบ่เป็น ไม่จับเลยบ่มี